เป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ปกครองดูแลอยู่ ก็พยายามที่จะให้การสนับสนุนทุกวิธีทางในการที่จะ ให้โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆเพราะว่า ทุกๆวันนี้นับนับแต่จะหาวัดที่จะจัดโครงการนี้ได้ยาก โครงการบรรพชาอุปสมบทภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อนนี้ก็จะหายไป ถ้าหากว่า เราไม่ช่วยกันสืบสานสืบต่อประเพณีของการบวชนี้เอาไว้ ต่อต่อไป เพราะฉะนั้นก็ งานนี้จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายพุทธจักร โดยมีพระครูสารการ ธีรคุณนี้เป็นผู้อำนวยการ ก็ได้นำพาภิกษุสามเณรนำพาพระพี่เลี้ยง ในการ จัดสรรเรียกว่าในการบูรณาในการอบรมตามภาคทฤษฎีตามหลักปฏิบัติต่างๆเพื่อให้ลูกเณรหลานเณรของเรา ได้รับการศึกษาอบรมเป็นอย่างดี และก็ส่วนหนึ่งที่ น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งก็คือคณะกรรมการ จัดงานทุกฝ่าย ก็คือฝ่ายฆราวาส มีพ่อขาวแม่ขาววัดป่าธรรมวงศารามก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญ ช่วยกันผลักดันให้โครงการนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็มีทางผู้ใหญ่บ้านทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัด ทุกฝ่ายก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ก็ให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไป ด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดีสิบแปดวันเต็มๆเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา เป็นอย่างยิ่ง ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ในนามของเจ้าคณะอำเภอสนมก็ขออนุโมทนาบุญในกุศลจิต ที่ทุกๆฝ่ายได้แสดงออก ได้มีน้ำใจ ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันผลักดันโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป ด้วยความเรียบร้อย ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสั่งสมอบรมมา จะเป็นไวยาวัจจมัยก็ตามจะเป็นอนุโมทนามัยก็ตาม ก็ขอให้บุญกุศลคุณงามความดีในส่วนนั้นๆจงได้มาหลอมรวมเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยเป็นวิสัยนำส่ง อำนวยอวยผลดลบันดาลให้ ท่านทั้งหลาย จงประสบซึ่งความสุขความเจริญ เพียบพร้อมไปด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ พุทธสารสมบัติตลอดจนปัญญาสารสมบัติ จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ มีสตินั่งตัวตรง มีสตินั่งสมาธิ ขอเวลาทั้งสองนาที ลำดับต่อไปเจริญพรพ่อประเสริฐมีศรี วิยาวัจกรวัดป่าธรรมวงศารามถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญพร ถวายเลย ลำดับต่อไปก่อนที่จะทำการลาสิกขา สามเณร ก็จะแยกสามเณรที่ยังไม่ มีความประสงค์อยากจะลาสิกขาอยากจะอยู่ต่อ ก็ให้สามเณรที่ยังไม่สึกลุกขึ้น และหยิบเกียรติบัตรด้วยนะครับมารวมกันฝั่งนี้ ทางขวามือ ที่ยังไม่สึกลุกขึ้นเลยครับมารวมทางขวามือ มองแยกทางขวามือเรียงแถวขวามือครับทางฝั่งขวามือ เนี่ย นั่งแถวหนึ่งครับ อันนี้ว่าหลวงตาจัดไม่ได้
เอาแยก เป็นที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมที่ มีอยู่หลายรูปอยู่ ที่ปิดโครงการแล้วก็จะยังไม่สึก ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆบางรูปก็มีจิตศรัทธามีความเลื่อมใส อยากที่จะบรรพชาเป็นสามเณรไป ศึกษาเราเรียนในเพศของสามเณรอันนี้ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา ส่วนรูปที่จะศึกษาเราเพศส่วนมากจะอยู่ในภาคบังคับ อยู่ในภาคบังคับของการศึกษา ต่อไปหลวงพ่อจะ ได้นำ กล่าวคำ ลาสิกขานะ อาทุกรูปนั่งคุกเข่าขึ้นครับนั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่า ตัวตรงๆ และจะให้กราบ กราบด้วยเบญจสวริต ซึ่งประกอบด้วยเข่าสองศอกสองหน้าผากหนึ่งนะ กราบได้ เอาหันหน้ามาทางนี้ อาเจตนานีพร้อมกันเลยเพราะขาวไม่ขาวนะ อันนี้กราบหลัง กราบหลังสมณเณรนะ อาพร้อมแล้ว ก็จะให้กราบพร้อมกันก่อน อาหนึ่งสองสาม ว่าว่า ว่า อัญชลี อ้าวพระขาวไม่ขาวกราบกราบ อาสามเณรและว่าตามหลวงพ่อชวน ถึงจะไม่ไม่ต้องว่าตามนะให้สามเณรว่า อาตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ เดี๋ยวว่าตามหลวงพ่อดังๆรูปไหนว่าไม่ทัน ไม่ได้สึก นะ ว่าตามให้ชัดเจน ว่าตามสิกขัง ปัจจักขามิ ทิหิติมัง อาเรถะ สิกขัง ปัจจักขามิ ทิหิติมัง อาเรถะ สิกขัง ปัจจักขามิ ทิหิติมัง อาเรถะ ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์แล้ว ท่านทั้งหลาย ขอลาจากข้าพเจ้า แล้วว่ามาใหม่ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์แล้ว ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์แล้ว เอากราบลงพร้อมกันสามครั้งกราบ อ้าวไม่ให้จังหวะเขาไม่ได้ เอาไหมเอาไหม อ่าอัญชลีไว้ เลย อ่าไปถ่าย ไปถ่ายชุดมาใหม่ชุดของ คารวะ
อ่าไปไป
อาถ่ายเสื้อผ้า
ไปไปเปลี่ยน
แล้วมารับศีลห้ามารับศีลห้าถึงจะสมบูรณ์
เอาเกียรติบัตรกับทุนการศึกษาไปฝากไว้กับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายเสร็จแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นชุด ชุดฆราวาสชุดของเรานั่นแหละ ส่วนสบงจีวรนี่ให้ไปซักเนาะ ซักแล้วก็รีดพับมาเป็นไตแล้วเอามาส่งคืนที่วัดด้วย เจริญพรโยมเด้อโยมเป็นพ่อเป็นแม่ ให้ซักสบงจีวรเสร็จแล้วก็พับเป็นไตมาส่งที่วัดด้วย เอาให้เวลาไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เก็บเกียรติบัตรทุนการศึกษาไว้กับพ่อกับแม่ก่อนนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้ามานั่งประจำที่ เราจะได้สมาทานศีลห้า สมาทานศีลห้ารับศีลห้าเสร็จแล้วกราบลาพระ เอาตอนนี้สิ หลวงพ่อสิ สิศีลจารินีเลยบอกหลวงพ่อไม่จะไหน เออเรารับศีลห้าพร้อมเนรเด้อศีลจารินีแม่ขาว เรารับศีลห้าพร้อมกันเลยนะ เออ เออส่วน ถุงขนม ถุงกันหิวนี่ก็จะแจก ตอนที่ รับศีลเสร็จ เสี่ยงเสี่ยงทั้งหลายผู้ที่สึกแล้วก็จะได้เรียงแถวเข้ามารับ รับถุงขนมทั้งเจรณีทั้ง แม่ขาวนั่นเด้อ เข้ามารับพร้อมกันเรียงแถวเข้ามารับก็เลย ที่จำนวนที่ทำไว้ หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็นิมนต์พระอาจารย์พระวิทยากร แล้วก็สามเณรที่เลี้ยงและสามเณรที่ยังไม่สึกจะได้ฉันเพลอยู่ฝั่งนู้นนะ ลูกๆส่วนพระเดชพระคุณหลวงพ่อฉันอยู่ฝั่งนี้นะพอดีจัดเตรียมโต๊ะจีนไว้หลวงพ่อฉันเพล เออพอดีเขามีเจ้าภาพมาขนมจีนนะ ก่อนเที่ยงบอกแต่ว่าโยมเขาเอามาเพราะว่า ส่วนหนึ่งมีขนมจีนหลายวะ มีขนมจีนมี ของหวาน ให้ ให้กินเลี้ยงด้วยที่ที่โรงครัวเท่านั้นนะโยมไม่ได้ถือมา โยมก็ไปทานที่โน่นนะครับแม่ครัวก็จะเตรียมไว้ สำหรับต้อนรับญาติโยม นิมนต์พี่เลี้ยงเอากระเป๋า เขียวๆที่มีสตางค์อยู่ด้านในเอาให้ให้ให้ลูกเนรด้วยครับที่ฝากไว้ ครับเอาให้ลูกเนรด้วยพอดีมาถามเมื่อกี้นะครับฝากไว้ตอนตอนที่เขาจะสึก รูปไหนนะครับพระพี่เลี้ยงนิมนต์เอาให้เขาด้วยนะครับ เอาให้เนรเนี่ยเอาให้เชียงหน่อยนะมาถามหาล่ะ เออ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเข้ามา ด้านใน ที่เราเอาให้เอาเด้อ นี่ เอากระเป๋า ไม่ใช่ มาเอา เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเอาสบงจีวรฝากไว้กับพ่อกับแม่ จะได้เอาไปซักที่บ้านเสร็จแล้วก็รีบพับเป็นไตเอามาส่งให้โยมเด้อ เออทำเป็นไตมาส่งเลยเพราะว่าปีหน้าจะได้ใช้อีก เราจะไม่ได้ไปหาผ้าไตที่ไหนอีกเพราะว่ายังใช้ได้อยู่ซักนี่ที่แล้วก็รีบ พับเป็นไตเอามาส่งกันขึ้น เอาใครเสร็จแล้วมานั่งประจำที่เลยลูกเดียว ใครเสร็จแล้วที่ไปเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมานั่งประจำที่ ส่วนถุงวางไว้ตรงนี้แหละใครได้แล้ว เดี๋ยวจะเรียกแถวไปหลักมีสองหลอกพอเลย รอบเดียวพอ อาสามเณรที่เลี้ยงกับสามเณรที่ไม่ได้สึกเนาะ เออจะได้เตรียม รับถุงด้วย เอาเร็วๆลูกอย่ามาหยอกกันเพราะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านนั่งรอแล้ว เร็วๆหน่อย เสร็จก็จะได้ถวายเพลงต่อ นั่งประจำที่เลย เออก็นี่ บอกแล้วก็เคยบอกฟังมามั่งบอกว่าว่าไม่รู้เข้ามาตอนนี้ ยังไม่ได้รับศีลห้านะครับ ออกไปยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้รับศีลห้า ยังเป็นศีลของพระอาจารย์วิโรจน์อยู่เป็นศีลพระอาจารย์อยู่ นะครับ แต่เมื่อ เดี๋ยวจะมอบ คืนสู่โยมหลังจากรับศีลห้าเสร็จแล้วก็มอบคืนสู่โยม โยมเอาไปสานต่อ เอาไปฝึกต่อนะโยมนะ มีเวลาอยู่กับโยมอีกเยอะอยู่กับพระอยู่กับพระได้ไม่ถึงเดือน สิบหกสิบเจ็ดวันเอง ก็ได้เท่าที่ได้ ก็หลายลูกก็เปลี่ยนแปลงเยอะนะ จากนั่งเล่นนั่งโคโลเกเรก็เป็นคนที่นิ่งขึ้น จากคนที่ไม่ค่อยเชื่อฟังก็จะเชื่อฟังขึ้น ส่วนศีลจาริณีแม่ขาวก็จะรับศีลพร้อมกัน กับสามเณรเนาะเขารับศีลพร้อมกันเลย เอาเร็วๆนะครับเสร็จแล้วมานั่งประจำที่ส่วนสบงจีวรฝากพ่อแม่ไว้ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปซักที่บ้าน ซักเสร็จแล้วย้ำต้องรีบนะก็พระมาส่งเลยนะโยมนะ อย่าหายเลย อ่านั่งประจำที่เลยเร็วๆตอนนี้ใกล้จะพร้อมแล้ว อ่าหลายคนก็เข้ามานั่งแล้วทีแรกเป็นสีเหลืองสีสีพระราชทานแต่ตอนนี้นี่พระสี พระสีแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนนามข้างหน้าเป็นเด็กชายจากสามเณรเป็นเด็กชายแล้วบัตรให้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ บัตรให้เป็นที่ระลึกเอาไปเป็นที่ระลึกเก็บไว้ หลังจากสึก รับศีลห้า รับศีลห้าเสร็จเรียบร้อยกราบลาพระรัตนตรัย เราก็จะเรียงแถวเข้ารับ ถุงขนมนะครับ ส่วนลูกคนไหนที่ได้แล้วก็ไม่ต้องเอา ได้แล้วก็ไม่ต้องเอาเอาเฉพาะคนที่ยังไม่ได้เอานั่งประจำที่เลยเร็วๆเร็วครับนั่งประจำที่เลยครับ เราจะได้รับศีลห้าอย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอาถุงไหนดีฟังไม่นั่งไม่หลักไม่หลัก